สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะ ช่องนี้เป็นการดูดวงแบบ General reading ซึ่งเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ อย่าคิดจริงจังหรืองมงายให้ดูอย่างมีสติ และใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ การดูดวงสามารถนำไปเป็นไกด์ไลน์สามารถดูเพื่อเป็นแนวทาง สามารถดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเอง สามารถดูเพื่อปรับระดับจิตใจตัวเองให้ดีขึ้น และสามารถดูเพื่อความเพลิดเพลิน คิดซะว่ามาฟังเล่านิทานนะคะ ถ้าหากท่านใดอยากจะดูดวงให้แม่นยำมากขึ้นนะคะ แนะนำดูดวงส่วนตัวค่ะ แอดไลน์มาเลยค่ะ surattana_petpo ค่ะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กด Like กด Share กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้ช่อง Jao mae Nan tarot ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ random นะคะ วันนี้นะคะมาในหัวข้อคิดบวกนะคะแนนก็จะบอกทุกคลิปนะคะว่า random นะคะเป็นการสุ่มนะคะ ไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้าหากคุณนะคะพลังงานตรงกับไพ่นั่นแหละก็คือเรื่องของคุณนะคะ ถ้าหากว่าคุณนะคะพลังงานไม่ตรงกับไพ่ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะ ถ้าใครคนไหนนะคะ เข้ามาดูแล้วนะคะ ไม่ใช่พลังงานคุณนะคะ ก็ถือว่ามาฟังนั้นเล่านิทานแล้วกันนะจ๊ะ ก็ให้ทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ อย่าคิดจริงจังนะคะ อย่าเครียด อย่างมงายนะคะ ก็ดูอย่างมีสตินะคะ เอาละนะคะ แนนก็จะเกริ่นให้ฟังก่อนนะคะ ตามที่แนนสัมผัสหรือว่าแนนเห็นนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับไพ่นะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ คิดบวกนะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวที่คุณทั้งสองคนนะคะ เป็นแฟนกันนะคะ หรือว่าเป็นคนรักกันนะคะ คุณนะคะเป็นคนที่ มองสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ ในเชิงบวกนะคะ ไม่ว่าคุณอาจจะเจอปัญหาเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่ เขา นะคะนำมาให้นะคะ หรือว่าสร้างความวุ่นวายให้คุณมากมายก็ตามนะคะ แต่ว่าคุณก็ไม่เคยที่จะโกรธเขานะคะ คุณก็คิดบวกเสมอนะคะ คุณคิดว่านะคะ คนเราถ้าจะรักกันนะคะ หรือว่าจะเป็น คนรักคู่ครองนะคะก็ต้องคิดบวกนะคะก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะไม่ว่าจะเจอเรื่องราวที่สาหัสหรือว่าเจอเรื่องราวที่แย่ก็ตามนะคะคุณก็ จะไม่ปล่อยมือเขานะคะคุณก็คิดบวกแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะเพื่อที่จะจูงมือ ผ่านปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปให้ได้นะคะเอาละนะคะมาดูซิว่าคุณและเขานะคะจะลงเอยกันยังไงนะคะในความที่คิดบวกของคุณนะคะจะเป็นผลดีกับเขาและคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะก็มาติดตามในการที่แนนจะเปิดไพ่ณบัดนาวจ้า เอาละนะคะก่อนที่จะไป เรื่องคิดบวกนะคะก็มาดูก่อนว่าสถานการณ์คุณและเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะจ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะคะในตัวคุณและเขานะคะ มาดูกันเลยจ้า10 ดาบ 2 ถ้วย The Wheel หรือว่า Wheel of Fortune นะคะ3 ดาบ Queen of Swords นะคะ คุณและเขาเนี่ยเจอเรื่องราวมากมายนะคะแต่ว่าคุณและเขาน่าจะเป็นเนื้อคู่กันนะคะขึ้น2ถ้วยหรือว่าเป็นคนรักคู่ครองแล้วก็เนื้อคู่นะจ๊ะ คุณและเขานะคะเจอเรื่องราวที่แย่ๆมากนะคะขึ้นมา10 ดาบนะคะอาจจะผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะ ในเรื่องของรักสามเศร้านะคะหรือว่า เรื่องราวคนรอบข้างก็ตามนะคะ ปัญหานั้นนะคะคุณนะคะก็สามารถแก้ไข ได้นะคะโดยที่คุณนะคะอาจจะไม่ได้บอกเขาด้วยซ้ำนะคะว่าคุณแก้ปัญหานี้นะคะหรือว่าคุณอาจจะไม่ได้บอกเขาด้วยซ้ำนะคะว่า คนที่เข้ามาวุ่นวายกับคุณนะคะหรือว่าคนที่ ชอบแฟนคุณอ่ะ เขามาทำร้ายคุณหรือว่าเขามาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหนื่อยใจนะคะแต่คุณก็ไม่เคยที่จะบอกแฟนคุณเลยนะคะไม่เคยที่จะบอกเขาเลยนะคะคุณก็แก้ไขปัญหาด้วยตัวของคุณเองนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่แข็งแรงแข็งแกร่งนะคะถ้าหากว่าคุณคิดว่าสิ่งไหนไม่ถูกต้องนะคะคุณก็สู้ไม่ถอยเช่นกันนะคะแต่ว่า ด้วยความที่ปัญหาโคตรเยอะมากๆนะคะหรือว่าอุปสรรคเยอะมากนะคะคุณก็รู้สึกว่า มีความเหนื่อยนะคะแต่ว่าด้วยความเหนื่อยของคุณนั้นนะคะคุณก็มีความรักให้กันและกันนะคะคุณก็เลยต้อง ช่วยเหลือแล้วก็ปกป้องสิ่งที่ คนรักของคุณนะคะ อาจจะทำหรือไม่ทำก็ตามนะคะ อาจจะด้วยความที่ว่าเขาอาจจะมายุแยงตะแคงรั่วนะคะให้คุณและเขาเนี่ย มี อารมณ์ที่ว่าต้องเลิกลากันให้ได้นะคะคือทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้คุณและเขาเนี่ยเลิกลากันนะคะแต่คุณนะคะ เป็นคนที่คิดบวกมากนะคะก็คือใช้ความรักนะคะความ ให้อภัยนะคะ แล้วก็มีความซื่อสัตย์ให้กับคนรักของคุณนะคะคุณก็เลยก้าวข้ามผ่านตรงนั้นได้นะคะไม่ว่าบางทีบางครั้งนะคะคนรักคุณนะคะอาจจะแอบคิดไม่ซื่อบ้างนะคะอาจจะแอบแบบไปคุยกับกิ๊กบ้างหรือว่ากับคนอื่นบ้างนะคะแอบเราหลายๆอย่างนะคะ แต่เรานะคะทำเป็นมองไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นนะคะก็คือมองข้ามผ่านสิ่งเหล่านั้นไปนะคะเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นั้นนะคะ อยู่อย่างยั่งยืนนะคะแต่ในความที่คุณรู้ทุกอย่างนะคะคุณก็ไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะคุณจะใช้วิธีการแบบเนียนๆนะคะหรือว่าใช้เหตุผลมากกว่านะคะแต่ถ้าหากว่าเหลือบากกว่าแรงนะคะคุณก็จะคุยเลยนะคะคุณจะไม่เก็บอะไรไว้นานๆนะคะแต่ว่าคุณจะไม่ใช้อารมณ์ในการพูดคุยนะคะคุณคิดว่าถ้าใช้อารมณ์กันอาจจะทะเลาะกันได้นะคะคุณก็จะใช้เหตุและผลว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะคุณเป็นยังไงทำไมเป็นแบบนี้คุณก็จะถามประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าหนักมากๆนะคะคุณก็อาจจะ ยังไม่ได้จบนะคะแต่ก็ต้องรอดูว่าเหตุการณ์นั้นนะคะ เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองมากน้อยแค่ไหนนะคะคุณก็จะดูพฤติกรรมก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าพฤติกรรมเขาโอเคนะคะคุณก็ไปต่อนะคะแต่ถ้าเกิดว่าพฤติกรรมเขาไม่โอเคนะคะคุณก็จะจบด้วยดีนะคะจะไม่มีการทะเลาะกันนะคะคุณเป็นคนที่คิดบวกนะคะให้โอกาสคนรักคุณเสมอนะคะคุณจะไม่ตัดสินใจจากคำพูดของคนอื่นนะคะคุณจะตัดสินใจจาก สิ่งที่คุณเห็นหรือว่าสิ่งที่ เป็นจริงแล้วก็ คำพูดของเขามาประกอบกันนะคะคุณก็จะพิจารณานะจ๊ะเอาละนะคะมาดูซิว่า คิดบวกของคุณนะคะเป็นอย่างไรต่อนะจ๊ะมาดูกันเลยจ้า Strength นะคะ The Hermit นะคะ7ถ้วยนะคะ The Hierophant นะคะ The Sun นะคะ การที่คุณนะคะคิดบวกนะคะก็ทำให้คุณนะคะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่าง ดีเยี่ยมนะคะเพราะด้วยความที่ว่า เขาเริ่มเกรงใจคุณนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่นิ่งมากนะคะวางตัวดีมากๆนะคะ หลายต่อหลายครั้งนะคะเขาอาจจะสร้างปัญหาให้คุณเยอะนะคะแล้วก็ สร้างอุปสรรคความเป็นคนรักนะคะสร้างตลอดนะคะทุกครั้งนะคะสร้างให้คุณปวดหัวตลอดนะคะแต่ว่าคุณก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็เจ้าชู้นะคะใครๆก็อยากจะเข้าหาเข้าใกล้นะคะ แต่นะคะคุณก็มาเหนือเมฆเช่นกันนะคะด้วยความที่ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้แรงนะคะไม่ได้ใช้ความรุนแรงในการที่จะปราบความพยศของเขาอยู่นะคะคุณก็ใช้ความนุ่มนวลนะคะแล้วก็ใช้เหตุและผลแล้วก็ ใช้ความนิ่งนะคะสยบความเคลื่อนไหวทุกอย่างนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่า มีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรนะคะคุณก็ จะใช้สติหรือว่า สวดมนต์ไหว้พระนะคะเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะคุณจะใช้สิ่งนี้ในการหล่อเลี้ยงจิตใจของคุณนะคะทำให้คุณนะคะยืนหยัดนะคะโดยที่ ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าคุณจิตใจเข้มแข็งนะคะภายนอกของคุณนะคะอาจจะดูเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะแต่ว่าภายในของคุณนะคะเป็นคนที่เข้มแข็งมากนะคะไม่ว่าคุณและเขานะคะจะเจอเรื่องราวอะไรมากมายนะคะคุณก็สามารถจัดการได้ด้วยความที่คุณนะคะคิดบวกนะคะคุณไม่ให้อะไรมากระทบจิตใจคุณได้ง่ายๆนะคะคุณจะต้องดูเหตุและผลก่อนนะคะ เขานะคะรู้สึกว่า คุณนะคะถ้าเกิดมีอารมณ์นิ่งนะคะหรือว่ามีอารมณ์ที่ไม่พูดนะคะก็แสดงว่าคุณโกรธนะคะแล้วก็คุณเอาจริงนะคะเขาก็จะเริ่มแบบกังวลแล้วก็กลัวแล้วก็เกรงใจคุณนะคะหรือว่า เขาก็กลัวว่าเขาจะเสียคุณไปจริงๆนะคะเขาก็ พยายามนะคะจากที่เมื่อก่อนอาจจะ เจ้าชู้หรือว่าอาจจะขี้เล่นกับคนหลายๆคนนะคะจนกลายเป็นปัญหาหรือว่ากลายเป็นประเด็นมากมายนะคะทำให้คุณแก้ไม่หวาดไม่ไหวนะคะ เขาก็รู้สึกว่า ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ก็กลัวว่า คุณ จะไปจากเขานะคะ คุณก็นิ่งจริงๆนะคุณจนเขาก็สงสัยว่าเอ้ยคุณเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาเริ่มรู้นิสัยคุณแล้วแหละว่าคุณนิ่งเนี่ยก็คือโกรธและไม่พูดเก็บอารมณ์นะคะไม่อยากจะทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็จะเงียบนิ่งนะคะ เขาก็เริ่มแบบเปลี่ยนตัวเองนะคะอาจจะด้วยความที่ว่า เขากลัวเสียคุณไปนะคะเขาก็เลยพยายามที่จะปรับตัวเองนะคะให้ เข้ากับคุณนะคะแล้วก็เขามองว่าคุณเนี่ย เป็นแสงสว่างในชีวิตเขานะคะเขาขาดคุณไม่ได้นะคะง้อนะ เขาก็มองคุณ ว่าเป็นแม่พระนะคะเป็นคนที่จิตใจดีนะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะชอบทำบุญสุนทานนะคะเขาคิดแบบนั้นนะคะ แต่ว่าเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่สองบุคลิกเช่นกันนะคะมีความแบบ เรียบร้อยแล้วก็มีความโหดเหี้ยมอำมหิต นะ <laughs> คะอาจจะโหดเหี้ยมไม่ใช่แบบ รุนแรงนะคะพูดโจ่งแจ้งอะไรนี้ไม่ใช่นะโหดเหี้ยมของคุณคือแบบนิ่งๆนะคะสยบความเคลื่อนไหวนะคะคือ เขารู้นะว่าคุณรู้ทุกอย่างนะคะแต่คุณไม่พูดนะคะแต่ว่าอย่าให้ คุณพูดขึ้นมานะคะถ้าเกิดพูดนี่ก็คือเงิบนะคะก็คือคุณเป็นคนที่พูดน้อยต่อยหนักนะคะเขาก็กังวลและก็กลัวมากๆนะคะเขาก็เลยเริ่มนะคะ เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แล้วก็ คุณเห็นไหม ถ้วยหลายๆถ้วยนะคะคว่ำอะไรนะคะคุณก็เห็นถึงงูไหมเขาเริ่มปล่อยหมายถึงว่าไม่ทำพฤติกรรม แอบเจ้าชู้หรือว่าแอบโกหกว่าไปนู่นไปนี่นะคะก็คือจะไม่ทำแบบนั้นนะคะเพราะว่าเขารู้ว่าคุณอาจจะเด็ดขาดนะคะในความเด็ดขาดของคุณนะคะคุณก็มีเหตุและผลของคุณเสมอนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ มีเหตุผลแล้วก็คิดบวก ถ้าไม่สุดจริงๆนะคะคุณก็ไม่พูดนะคะคุณจะไม่เอาเรื่องจุกจิกยุ้มยิ้มนะคะมาทะเลาะกันนะคะคุณคิดว่าการที่ คนเรานะคะ จะคบกันนะคะจะอยู่ด้วยกันนะคะก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะไม่ใช่มา มีเรื่องอะไรที่จุกจิกยุ้มยิ้มหรือว่าฟังจากคนนั้นคนนี้มาก็มาทะเลาะกับแฟนตัวเองนะคะก็ไม่ใช่นะคะคุณจะใช้เหตุผลนะคะดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆก่อนว่าเรื่องที่คนอื่นพูดนะเป็นจริงไหมนะคะถ้าเกิดว่าเรื่องที่คนอื่นพูดเป็นจริงนะคุณก็จะ พูดคุยกับแฟนคุณแล้วว่าเป็นอย่างไรนะคะคุณจะเป็นแบบนั้นนะคะคุณจะเป็น คนที่คิดบวกมากนะคะได้ใจเขาเต็มๆนะคะเขามองว่าคุณ เป็นคนที่ให้แสงสว่างให้เขาเสมอนะคะไม่ว่า เขาจะทำตัวที่ไม่ดีก็ตามนะคะคุณก็จะให้ข้อคิดแล้วก็ให้เขาเดินเส้นทางที่ถูกต้องเสมอนะคะจนทำให้เขาเนี่ย จากที่เดินเส้นทาง ดำๆนะคะหรือว่าเส้นทางที่ไม่ถูกต้องนะคะก็เดินมาในเส้นทางที่ถูกต้องด้วย คุณนั่นเองนะจ๊ะเขาคิดแบบนั้นนะคะเขาก็เลยรู้สึกว่า คุณเป็นคนดีนะคะคุณเป็นคนที่ ไม่ค่อยโวยวายนะคะนิสัยเหมือนผู้ชายนะคะเป็นคนที่ไม่จู้จี้จุกจิกนะคะ กลับกลายเป็นเขานั่นเองนะคะที่จู้จี้จุกจิกนะคะมีความอารมณ์แบบหวงแหนคุณนะคะคุณก็รู้สึกว่า เป็นอะไรมากปะคะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คุณก็รู้สึกว่าเป็นอะไรมากไหม ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ นะอย่าคิดว่าคนอื่นจะทำเหมือนตัวเองนะจ๊ะคุณคิดแบบนั้นนะจ๊ะ ไพ่นะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ The Magician นะจ๊ะ6เหรียญนะคะ9ดาบนะคะ8ไม้นะคะหรือว่า8คทานะคะ Knight of Swords นะคะไพ่บอกว่านะคะคุณทั้งคู่นะคะเป็นความรักดีๆให้กันนะคะแล้วก็ ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากนะคะผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันมาเยอะมากนะคะแล้วก็ ผ่านเรื่องราวที่ดีแล้วก็ไม่ดีมาด้วยกันทั้งคู่นะคะไพ่บอกว่านะคะในความที่คุณคิดบวกนะคะคุณก็มีความกังวลแล้วก็มีความเครียดเหมือนกันนะคะ คุณนะคะ อย่ากังวลแล้วก็เครียดไปเลยนะคะในสิ่งที่คุณเป็นแบบนี้นะคะคือคิดบวกของคุณน่ะ มันดีอยู่แล้วนะคะ อย่าเอาเรื่องที่คุณไม่ได้พูดหรือว่าคุณสะสมไปนานๆนะคะอย่าเอาไปเก็บ ไปคิดนะคะก็คือให้ปล่อยวางนะคะสิ่งเหล่านั้นนะคะที่คุณ คิดบวกหรือว่าคุณปล่อยวางไปนะคะก็จะทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะคะหรือว่าได้รับพลังงานที่บวกเข้ามา เติมนะคะให้คุณเนี่ยมีกำลังใจที่จะทำอะไร ต่อไปนะคะ ให้คุณสู้นะคะให้คุณอดทนนะคะถ้าเกิดว่าคุณและเขามีปัญหาซึ่งกันและกันนะคะก็ให้ใช้เหตุผลนะคะแล้วก็ให้ใช้ ความฉลาดความเก่งของคุณนะคะ The Magician ขึ้น ทำให้คุณนะคะเดินหน้าต่อไปกับเขาได้นะคะด้วยพลังงานบวกนะคะอย่าเอาพลังงานลบในตัวตนของคุณนะคะที่มีอยู่นิดนึงนะคะ อย่าเอาออกมานะคะมันจะทำให้ คุณอาจจะได้พลังงานที่ไม่ดีเข้ามาในตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ มีพลังงานบวกของคุณเกินครึ่งนะคะเกือบ 100% อยู่แล้วนะคะให้ดึงออกมาแล้วก็ สิ่งเหล่านั้นนะคะจะเสริมสร้างให้คุณนะคะ ปลอดภัยในสิ่งต่างๆนะคะแล้วก็จูงมือ ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วย ตัวคุณเองแล้วก็ไปกับคนรักของคุณได้อย่าง มีความสุขแล้วก็สมหวังนะจ๊ะ เอาละนะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับคิดบวกนะคะก็ ถ้าเป็นเรื่องของใครนะคะคุณก็ถือว่า เป็นวิธีแก้ไขหรือว่าจัดการกับคนรักของคุณได้แบบแนบเนียนมากนะคะโดยที่บางทีบางครั้งเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะจ๊ะ ใช้ได้ผลนะจริงๆแล้วแต่ว่าคุณจะไป adapt ยังไงนะคะถ้าเกิดว่าพลังงานนี้ตรงกับคุณนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนนะคะพลังงานนี้ไม่ตรงกับคุณนะคะ คุณก็มาฟังในเล่านิทานแล้วกันนะจ๊ะ ก็ให้โชคดีทุกคนนะคะไปแล้วนะจ๊ะก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะถ้าใครชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แนนด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะเพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะจ๊ะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย